สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฟ้าชาแนลชัยมงคลนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาเช่นเคยครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับพ่อพันธุ์อ่าหล่อๆนะครับ อ่าวัยรุ่นดาวรุ่งเลยนะครับตอนนี้ก็มีสองตัวนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ากลับมาที่ไล่ก้าวตามพ่อของคุณนนท์นะครับอ่าสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพี่ ครับสวัสดีครับก็ฝากทางช่องมงคลชาแนลนะครับนำเสนอ ควาย ควายพ่อพันธุ์นะครับ
ครับผม
พ่อพันธุ์แบบบ้านๆนะครับ
ครับ
ก็มีตอน
ชื่อชื่อชื่อคุณนนท์ใช่ไหม
ชื่อนนท์ครับ
อ่าอยู่
เป็นช่องนนท์ชาแนล
อยู่ นนท์ Channel นะครับเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
ครับ เป็นยูทูบเบอร์แต่ก็เป็นไม่ใช่สายควายครับผม
<laughs> เออครับผมอยู่ที่หมู่อะไรนะครับ
ที่นี่อยู่หมู่บ้านเขาพระหมู่สิบสี่ตำบลไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีครับผม
ครับครับครับ
ครับ
เอาวันนี้จะเปิดราคาควายใช่ไหม
เปิดราคาควายไว้ที่หกหมื่นนะครับ
ตัวนี้นะเป็นลูกพ่อไหนครับเนี่ย
ครับก็ เป็นหลอดน้ำเชื้อผสมของบิ๊กอุทัยครับ
อ๋อเป็นลูกหลอดบิ๊กอุทัยนะครับ
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้น่าจะเข้าปีที่สี่แล้วครับ
ปีที่สี่เป็นพ่อพันธุ์อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วเนี่ย
เกิดที่นี่เลยครับ
ลูกอ๋อเกิดที่นี่เลย
เกิดที่นี่เลยครับ
อ๋อแม่ก็อยู่นี่
แม่อยู่ในนี้ครับ
เออ เปิดไว้หกหมื่นเนาะ
เปิดไว้หกหมื่นก็สนใจไงก็ค่อยต่อรองพูดคุยกัน
อืม โอ้โห ครับผม
ถ้าไม่
ลักษณะขนเยอะนะครับขนเยอะมากเลย
ครับ
โอ้ที่เขาขนเยอะนี่ขนเขามันไม่มันไม่หล่นร่วงหรือมันยังไงมันทำไมขนมันเยอะ
แม่มันด้วยมั้ง
แม่ก็ขนเยอะใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวให้ดูแม่อีกที
โอ้โห ดู เฉพาะส่วนหัวมหาคอเนี่ยมันเหมือน มันเหมือนกระทิงหรือเหมือนอะไรนะอยู่ <laughs> ในป่านะ
เหมือนควายป่านะ
เออโอ้ขนเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
อ่ายอลูกยอยอยอ อ่าไม่เชื่องไหมเนี่ย
ก็
ปกติก็เชื่องอยู่นะ
ปกติเชื่องกับเจ้าของ
เออเชื่องกับเจ้าของเพราะว่าคนใหม่มาก็ตื่นตื่นหน่อย
ครับ ครับ
เออนะครับตอนนี้สูงร้อยสี่สิบห้านะครับท่านผู้ชมเป็นลูกบิ๊กอุทัยใบเรามีเนาะ
ใบมีครับ
ใบมีนะครับอยู่ที่บ้านนะครับ
ครับ
เออ ค่อยๆไปเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะตกใจ อ่าสำหรับเจ้าชื่ออะไรนะ
เจ้าดาว
เจ้าดาวนะครับชื่อดาวสำหรับเจ้าดาวนี่อายุก็สี่ปียังไม่สี่ปีดีนะครับ
อ่าอยู่ใน
อ่า
บวกลบเท่านี้นะครับ
บวกลบนะครับบวกลบ
เพราะไม่ได้ดูใบมาสองสามปีแล้วครับ
เออ อืมบวกลบประมาณสี่ปี
ใบเก็บไว้ที่ ลิ้นชักที่บ้านครับ
แล้วอ่าลักษณะของเจ้าดาวนี่ก็จะมี อ่า ถุงน่องเอ้ยถุงเท้านะครับถุงเท้านี่มีนะครับ แล้วก็ อ่าอ่องข้างล่างเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งอ่องนะครับชัดเจนอยู่ข้างล่างนี้นะครับ อ่าลูกมะพร้าวลูกใหญ่นะครับแข้งขาดีเล็บโอ้เล็บใหญ่ เล็บใหญ่หนานะครับเล็บใหญ่กะลา แล้วลักษณะก็จะเป็นหน้า อ่า จับฝั่งโน้นเออ หน้าเนี่ยก็จะเป็นหน้าใหญ่นะครับ หน้าใหญ่สั้นทรงเขาสวยครับ ฐานเขาเป็นเหลี่ยมนะครับ ฐานเหลี่ยมแล้วก็ ใบหูสีขาวนะครับ เป็นลูกชายของบิ๊กอุทัยนะครับ อ่า ผสมหลอด แม่เขาสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่เดี๋ยว
ประมาณ ถึงร้อยสี่สิบไหม
ต้อง ประมาณนี้ครับประมาณร้อยสี่สิบนะ
เออ
นั่นนะครับตัวดำที่หันหน้ามานะครับ
ตัวริมมันนะ
ครับ
เออ
ตัวกลางๆนะครับนั่น
อ๋อ โอ้
ตัวดำๆเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปชมแม่นะครับ
ครับ
เปิดไว้ที่หกหมื่นนะครับ
ครับ
อ่า มีตำหนิที่ไหนไหม หาง
หางก็ไม่น่ามีต้นมี
หางไม่ไม่ดอกนะครับหาง
ไม่ดอกไม่ดอก
หางไม่ดอก ไข่ ไข่ ไข่ก็เสมอกันดีครับ
ครับ
นี่นี่นี่ อ่า ไข่เสมอกันนะครับ หางไม่ดอก อ่า ช่วงท้าย กระเบนหางก็ใหญ่ครับ
ให้ให้ลูกดีครับลูกของมันเพียบเลยนะครับ
ใช่ไหม
ในข้างในนะครับลูกนะ
อ๋อ เขาให้ลูกเขากี่ตัวแล้วเนี่ย
อืม ร่วมสิบตัวแล้วฮะ แล้วก็กำลังจะคลอดอีกสามตัว
โอ้โห เหรอ
ครับ หลักฐานนู่นเลยนะเห็นเห็นเลยฮะ
<laughs> อืม ลูกเกิดไปแล้วประมาณสิบตัวละ
ครับเพราะว่าเป็นพ่อพันธุ์มาเข้าปีที่สองนะครับ
โอ้ มีความยาวนะครับ ตัวสีดำเมี่ยมเลยขนยาว เออ ท่านไหนที่อยากได้ อ่า พ่อพันธุ์นะครับ สายเลือดบิ๊กอุทัยไปคุมฝูงนะครับ คือที่นี่เขามีอยู่สองตัว
มีสองตัวแยกคอกห่างจากนี้สองกิโล
เออ เออ อยากได้ตัวใดตัวหนึ่งไปก็ได้ หรือจะเอาไปสองทั้งสองตัวเลยก็ได้นะครับ
ได้ได้หมดเลยครับ ครับ เพราะมีตะกอที่กำลังจะเป็นปีหน้าก็มีอยู่
เออ น้ำเชื้อกำลังแรงครับตอนนี้ อยู่ในท้องกี่แม่นะ
เหลืออีกสามแม่กำลังจะออกกำลังจะออกนะ
เหลือสามแม่ เกิดมาแล้วเป็นสิบ นี่เห็นไหมครับ
ครับ ติดทุกตัว
อืม แต่คุยคอหนาปึกเลยครับ ส่วนสูงตอนนี้อยู่ที่ร้อยสี่สิบห้า เหมือน เหมือนควายป่าจริงๆเลย <laughs> ขนนี่ ขนยาวนะครับ
อ๋อ
เล็บดีครับ เล็บหนาดี แข้งขาดีนะครับ ใหญ่ แล้วก็เล็บหนากะลา เออ เล็บใหญ่ดีอะหนา แล้วก็ทรงเขาสวยครับ
อีกตัวนึงลูกหลอดแก้วฟ้าแต่ก็ไม่เผือกดำอีก
เหรอ
ครับ
อืม อ่ะ วน วนหน้าไปอย่างนั้น เดี๋ยวจะพาไปชมแม่เขานะครับ นี่คือเจ้า
ดาวครับ
เจ้าดาวนะครับ อายุสี่ปี ส่วนสูงร้อยสี่สิบห้านะครับ อ่า เปิดราคาไว้ที่หกหมื่นครับ ราคาต่อรองกันได้ครับ เป็นลูกชายของบิ๊กอุทัยนะครับ หลอดใบมีครบครับผม เอาละไป
ไปดูในฝูงกันเลย
เนี่ยไปดูในฝูงเลยว่าเขาให้ลูกแบบไหน
ไปปล่อยเลย
อืมปล่อยไปเลย
นี่ครับ ลูกเขาก็ขนหนากันเหมือนกันนะครับ
โอ้ลูกตัวเล็กรุ่นนี้ก็ใช่ใช่หมดเลยใช่ไหม
ลูกเขาทั้งนั้นเลยครับ
เหรอ
เขาอยู่ในช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
อ๋อจับแม่ได้ปะ
นี่ครับแม่ครับแม่ขนเยอะ
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
เอาละยืนตรงนี้แหละโอ้โหนี่คือแม่ของเจ้าดาวนะครับ
แต่แม่ทับฟาร์มข้างบ้าน
เหรอ
ครับ
อันนี้ทับกับฟาร์มข้างบ้านเป็นเป็น
หมอเทนหมอเทน
อ๋อนี่ฟาร์มว่าเทนอยู่ตรงนี้
ใช่อันนี้หมอเทนน้องเขย
อ๋อ
ครับผม
ก็ท้องแก่แล้วมั้งเนี่ย
ท้องแก่แล้วครับ
เออส่วนส่วนแม่ดูด้วยตาเปล่าก็น่าจะได้นะครับร้อยสามสิบแปดได้อยู่หรอก
สูสี่ร้อยสี่สิบร้อยสามแปดนะ
เออ อ่างหนาปึ๊กเลยท้องแก่ตอนเนี้ยนี่คือแม่ของเจ้าดาวนะครับแม่ขนอย่างนี้นี่เองลูกถึงได้เป็นขนเยอะ
ครับ ครับ
เออ
ก็อาจจะมีพันธุกรรมมาจากแม่นะ
เอออ่ะจูงจูงหน้าไปทางนี้
ครับ
นี่โอ้แม่ใหญ่มากอ่างดีมากแม่นี้กี่เดือนแล้วนะในท้องเนี่ย
อืมผมว่ามันน่าจะไม่เกินสามเดือนเนี่ยนะมันจะคลอดอะ
จะคลอดใช่ไหม
ผมไม่ได้เลี้ยงเองไง
<laughs> เออ
ให้แม่ให้เมียผมก็แม่บ้านแม่ผมก็เมียผมเลี้ยง
ดูแล้วนักแปดเดือนน่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย
ครับ
อืมแล้วอยู่ในนี้กี่ตัวครับทั้งทั้งทั้งหมดเลยเนี่ย
ในนี้ยี่สิบสองตัวยี่สิบสามตัว
ยี่สิบสองตัวนะครับ
ครับผม
เออก็ตัวผู้ตะกอตัวผู้ก็มีเนาะ
มีครับ
อืมวันนี้เราจะเปิดอ่าพ่อพันธุ์สองตัวนะครับ
ครับ
อืมตัวหนึ่งแยกไว้ที่บ้านเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมสำหรับสำหรับเจ้าเจ้าดาวก็คุมอยู่ที่นี่
จะดาวคุมที่นี่ครับ
อืม
ก็เลือกได้เลยครับว่าจะไปตัวไหนครับ เพราะว่า
เลี้ยงเลี้ยงมาตั้งแต่เลี้ยงมาฝูงนี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปีหกสองครับ
หกสองโอ้มาถึงปีนี้ก็น่าจะสี่ปีจะเข้าห้าปีแล้ว
ครับ ขายไป ขายไปประมาณยี่สิบห้าตัวแล้ว
ยี่สิบห้าตัวแล้ว
ครับจับจับเลี้ยงทีแรกมาประมาณ
อืม
แปดเก้าตัว
เออ
ครับ
อ่า บางทีท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นนะครับเอ่อนนชาแนล
ครับ นน Channel นนพาเที่ยวฟาร์มเกษตร
อ่านนพาเที่ยวนะครับ
ครับ
เขาก็จะถ่ายมุมสูงบางทีก็จะเห็นควาย <laughs> และและเล็มกิน
ครับมีนนพาเที่ยวฟาร์มเกษตรแล้วก็
เออ
นนรถแมคโครหกล้อดำ
อ่า
ครับมีสามช่อง
เห็นไหม ครับ
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับควายแล้ว
อ่า เอาละครับท่านผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปชมอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ที่บ้าน อ่าพ่อพันธุ์เหมือนกันครับเปิดราคาเหมือนกันครับ
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันใช่ไหม
อ่าแต่ต่อรองก็ว่ากันไปครับผม
เออ
แล้วก็ส่งให้ในรัศมี ห้าสิบกิโลเมตรฟรี
เออฟรีเออ
ครับผม
เอาละไปไปดูที่บ้านกัน ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ พ่อพันธุ์ตัวที่สองนะครับ มีชื่อไหมครับตัวเนี้ย
เจ้าโชคครับ
ที่โชคนะครับเป็นลูกของใครครับ
แก้วฟ้าหลอดหลอด
ลูกแก้วฟ้าลูกหลอดนะครับ
ครับ
ออกมาเป็นสีดำนะครับ
ครับ
ตอนนี้อัตลักษณ์ไทยมาเต็มเลยครับโอ้โห ส่วนสูงวัดได้ร้อยสี่สิบสองนะครับอายุเท่าไหร่นะ
เข้าปีที่สี่อาจจะบวกลบไม่กี่เดือนนะครับ
อ๋อครับสี่ปีนะครับ อ่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ไว้หกหมื่นนะครับ
หกหมื่นเหมือนกันนะครับราคาเท่ากันนะครับอายุก็เท่ากัน
ครับ ก็ เท่ากันต่อรองได้เลือกได้
อายุ อายุเท่ากันกับเจ้าดาวนะครับสี่ปี
ดาวครับ
โอ้ ดูนะครับ ก็คือลักษณะของเจ้าโชคนี่นะครับก็จะมี อ่าความยาวพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นควายเจ้าเนื้อ เป็นควายเจ้าเนื้อนะครับอ้วน แล้วก็มี อ่าลักษณะของ ใบหูนะครับใบหูยาว อ่าขนสีขาวอันนี้สองอ่องชัดเจนครับสองอ่องเลยแล้วก็มีตาแต้มชัดเจนครับตัวนี้ ตาแต้มชัดเจนมากเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ยอลูกยอยอยอ อ่องข้างล่างนี่ชัดเจนนะครับสองอ่องเลยนะครับชัดเจน แล้วก็ลูกมะพร้าว ใหญ่นะครับแข้งขาดีมีกำไลข้อเล็บทั้งสี่เท้านะครับ ชัดเจนถุงเท้าชัดเจนครับ เออ
อย่าดักไอ้พวก
ตอนนี้เขาอยู่ในฝูงเขามี ได้ทับตัวไหนไปไหม
ไป เขายืมไปเป็นพ่อพันธุ์ที่อื่น ที่ดงแขวนก็ที่ดอนเพชร
อ๋อ เขายืมไปนะครับ
ครับเป็นพี่ป้านาอายืมไป
เออเออตอนนี้ก็เอามาคืนก็เลยอยู่ในฝูงเดียวกันไม่ได้ครับ
อยู่ในฝูงเดียวไม่ได้มีคอกแยกอยู่สามคอก
อืม อ๋อ นี่คือลูกชายของแก้วฟ้านะครับ
ครับ
เกิดมาก็เป็น อ่า น่าจะสายเลือดเลือดแม่แรงหรือยังไงไม่รู้นะ
เลือดแม่เลือดแม่
เออ
แต่แม่ก็สวยที่สุดในฝูงฮะ
ใช่ไหมแต่ว่าอัตลักษณ์ไทยออกมาเต็มเลยครับตัวเนี้ย
ครับ
แต่ตาแต้มชัดเจนนะครับ ใบหูสีขาวอ่องสองอ่องนะครับ ปากสีขาว เออ นี่ ตำหนิมีที่ไหนไหมครับ หางเป็นไงไม่ดอกนะ
ไม่ไม่มีครับ การให้ลูกก็ท้องทุกฝูงครับ
อืม ไข่ดีนะครับ ไข่เสมอ ไข่ใหญ่ครับ แล้วก็ท้ายดีครับ มีความยาว มีความยาวแล้วก็สีสันสีดำ อ่า ท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากได้พ่อพันธุ์
ก็คอกทิศทางที่หนองแขวน ก็ท้องทุกตัวนะครับแล้วก็คอกทิศนุชที่ดอนเพชรก็ท้องทุกตัวครับ
อ๋อ
แล้วก็เพิ่งเอามาคืน ไม่กี่วันนี้ครับสี่ห้าวันนี้ครับ
เหรอ นี่แหละกำลังน้ำเชื้อแรงครับใบนี้
เหมาะกับการเป็นพ่อพันธุ์ในฝูงเขาได้เลยนะครับ
เออ เรามีใบเนาะ
มีใบครับ
เออ มีใบมีหลอดนะครับ นี่คือลูกชายของแก้วฟ้า
ครับผม ยังไม่ได้ให้เบอร์โทรเลย
อืม แม่เขาก็อยู่ในฝูงนี่แหละ
ใช่ครับ
เออ อยู่ในฝูง
แม่อยู่ในฝูงมาดูทั้งแม่ทั้งลูกได้เลยครับ แม่กระจายลูกดีครับ
ยาว เออเขาได้ เขามีความยาวนะครับ ตัวนี้ จุดเด่นคือมีความยาว จุดเด่นคือมีความยาว อ่า คอเปี่ยวขึ้นแล้วตันตึกเลย ท่านผู้ชมครับ อ่า ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือ อ่า ผลิตภัณฑ์นะครับ มาจากที่เดียวกันกับ อ่า เจ ที Smart Buff นะครับ มาใหม่ครับ เป็นของวัวนะครับ ชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ ตัวนี้เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับ แล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับ กำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมในร่างกายนะครับ เพิ่มกล้ามเนื้อและโครงสร้าง ปรับประสิทธิภาพ ระบบดูดซึมอาหารในร่างกายนะครับ ตัวนี้สำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับ กินได้เฉพาะวัวเท่านั้นนะครับ ชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ สำหรับวัวหนึ่งตัวนะครับ สองช้อน อ่า หรือน้ำนะครับ ห้าสิบลิตรนะครับ อ่า สองช้อนน้ำห้าสิบลิตร อ่า หรือจะผสมกับหญ้ากับอาหารเม็ดก็ได้นะครับ หรือจะให้วัวทั้งฝูงเลยนะครับ อ่า วัวทั้งฝูงก็คือซองนี้นะครับ ห้าร้อยกรัมนะครับ ห้าร้อยกรัมก็คือ อ่า ใส่น้ำได้ สองพันห้าร้อย ลิตรนะครับ ซองนี้นะ ราคาก็คือ อ่า สามร้อยเก้าสิบบาทครับผม เจ ที Smart Buff อ่า ทุกท่านรู้กันดีนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรควายรุ่นสีเหลืองนี่นะครับ ช่วยในเรื่องของ อ่า ระเบิดโครงสร้างนะครับ ขยายโครงสร้างเพิ่มพูนกล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้ควายเนี่ยเจริญอาหารกินอาหารดีนะครับ ตัวนี้ถ้า อ่า อย่าง อย่างเจ้าอะไรนะ ทองจูเนียร์นะครับ ทองจูเนียร์เนี่ย อ่า รุ่นนี้นะครับ ตั้งแต่ ยานมแปดเดือนยันสามขวบกินสูตรนี้ได้นะครับกำลังคุ้นอยู่นะครับกินตัวนี้ทำให้ควายเนี่ย ระเบิดโครงสร้างนะครับจะเจริญเติบโตได้ กว่าปกติดีนะครับตัวนี้สูตรพ่อพันธุ์คือสูตรสีน้ำเงินนี่นะครับ เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็ขยายกล้ามเนื้อนะครับไม่ทรุดโทรมนะครับขณะที่เราจะคุมแม่ อยู่กี่แม่ก็ช่างนะครับจะไม่ซูบผอมนะครับ สำหรับน้ำเชื้อสเปิร์มนะครับบำรุงสเปิร์มนะครับไม่อ่อนแอผสมติดง่ายนะครับแล้วก็เรายังมีแม่พันธุ์นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ท่านผู้ชมใช้ดีมากนะครับซื้อแล้วซื้อซ้ำนะครับสูตรนี้คือสูตรแม่พันธุ์นะครับช่วยในเรื่อง ของการทำให้แม่พันธุ์เนี่ย ที่ไม่ขึ้นสัดนะครับก็กินปุ๊บก็สามารถขึ้นสัดได้หรือถ้าไม่ค่อยติดนะครับกินเข้าไปแล้วก็ทำให้ติดง่ายด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไปฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์ของควายแต่ละตัวเนี่ยบางตัวดูสมบูรณ์นะครับแต่ว่าระบบภายในเขาไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นตัวนี้จะเข้าไปฟื้นฟูนะครับ ทำให้ทับติดง่ายแล้วก็พอทับติดแล้วก็จะบำรุงลูกในครรภ์ด้วยบำรุงน้ำนมของแม่ด้วยนะครับลูกเกิดมาก็จะได้ดื่มน้ำนมที่มีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ลดการแท้งได้ด้วยนะครับลดการแท้งได้ด้วย สูตรนี้สูตรแม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตร พิเศษนะครับของควายนะครับเจที่สมาร์ทบัฟเนี่ยครับ คุณสมบัติเด่นของควายแซบนะครับเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับเพิ่มน้ำนม และโตไวนะครับสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างระบบสืบพันธุ์ดีผสมติดง่ายนะครับกำจัดของเสียและเพิ่มเชื้อดีสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นมาใหม่นะครับแล้วก็ สามสูตรนะครับสูตรแม่พันธุ์สูตรพ่อพันธุ์แล้วก็สูตรควายรุ่นนะครับกระปุกละสามร้อยเก้าสิบบาทซื้อครบสามกระปุกนะครับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายอีกหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ สูตรควายแซบนะครับกระปุกใหญ่สีส้มนะครับกระปุกละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับซื้อครบสองกระปุกนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายนะครับ อ่าหนึ่งเส้นนะครับอ่าผลิตภัณฑ์วินเนอร์นะครับสำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับซองละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับซื้อครบสามซองลดทันทีครับ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับแล้วก็แถม เชือกสนสะพายอีกนะครับ หนึ่งเส้นนะครับเป็นเชือกเส้นใหญ่นิ่มนะครับมาตรฐานนะครับท่านผู้ชมครับ ผมเพิ่งสังเกตว่า ควายเพศผู้เขาก็มีนมเหมือนกันใช่ไหม
อืมไม่ไม่ค่อยได้สังเกตครับผม
<laughs> เห็นนมนะเออ อ่าแล้วท่านผู้ชมครับนี่คือเจ้าโชคนะครับเป็นลูกแก้วฟ้ามีหลอดมีใบครับส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับอายุสี่ปีเปิดไว้ที่หกหมื่นนะครับท่านผู้ชมสนใจก็ อ่าลองคุยกันนะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะครับ
ศูนย์เก้าสองแปดศูนย์หก ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดครับ
ครับผม ครับคุณนนท์นะครับ สนใจก็โทรมา อ่าต่อรองราคากันครับ ถ้าสนใจอยากจะมา อ่าชมที่คอกก็มาที่หมู่อะไรนะ
หมู่สิบสี่บ้านเขาพระ ตำบลไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ครับมา
ติดถนนก็เห็นว่าป้ายไม้ก้าวตามพ่อนะครับ
อ๋อก้าวตามพ่อชื่อไร่นะครับ
ครับชื่อฟาร์ม
ก้าวตามพ่อก็นั่นแหละครับอยู่ไร่นั่นเลยนะครับ
ครับ
เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ ปลาย Channel ชัยมงคลนะครับก็ อ่าขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ